สวัสดีครับ ผมป้องทรงพลนะครับ วันนี้นะฮะเดี๋ยวจะมา present สั้นๆนะครับโชว์รูม TSL สาทรครับ เป็น Toyota Alphard Hybrid นะครับ เครื่องยนต์ 2005 ก็เป็นไฮบริดด้วย eHEV นะครับ คันนี้นะครับมาพร้อมกับชุดแต่ง Modellista ชุดโครเมียม side skirt จากญี่ปุ่นเลยฮะ เดี๋ยวเรามาชมกันครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ข้อดีของไฮบริดคืออย่างนี้ฮะ ตัวนี้เคลมไว้ว่า 22 กิโลเมตรต่อ 1 ลิตรเลยนะครับ ก็มาดูออปชันกันครับ จอนะฮะเป็น touch screen ต่อ Apple CarPlay ได้นะครับ มาพร้อมกล้อง 360 องศานะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือตรงนี้ฮะระบบถอยจอดอัตโนมัติสำคัญเลยฮะ อันนี้เป็นหนึ่งใน Toyota Teammate นะครับ Advanced Drive และ Advanced Park ระหว่างมีกับไม่มีนี่ต่างกันเป็นแสน ดูดีๆนะครับ ถ้าเลือกซื้อรถ แล้วก็อันนี้ฮะที่สำคัญ Digital Inner Mirror อันนี้ทำงานแยกกับกล้องหลังไม่เกี่ยวกันเลย จะมองที่ว่าข้างหลังเนี่ยเราจะชนสิ่งกีดขวางชนอะไรไหม ตัวนี้เดี๋ยวมาดูด้านในกันครับว่ามีอะไรน่าสนใจหรูหราไฮโซมากนะฮะเบาะแบบ bucket seat นั่งสบายภูมิฐานนะครับ แล้วก็ตัวนี้ไฟส่องสว่างนี่นะครับ แล้วก็มีเป็น ambient light นี่นะครับ ไล่เฉดสีได้ฮะ เลือกสีไหนสำคัญฮะตัวนี้ moonroof มีบางสเปคที่ไม่มี moonroof นะครับ มีกับไม่มีนี่คนละราคานะครับ ตัวนี้ถือว่าออปชั่นดีนะครับ มีม่านไฟฟ้าด้วยครับนะฮะ luxury มากนะครับ นี่ ว้าว ใหม่จากตัว 30 ตัวนี้ถือว่าเป็นตัว 40 นะครับ เป็นม่านไฟฟ้าหรูหราน่าใช้มากครับ เรามาชมด้านท้ายกันครับว่ามีอะไร ด้านท้ายนะฮะ ดูไฟส่องสว่างด้านท้าย ที่สำคัญนะฮะ มีชุดเนี่ยฮะที่ผมบอก Modellista พร้อมกับชุดปลายท่อจากญี่ปุ่นนะฮะ แท้มีหลายแบบนะครับ บางที่เนี่ยเป็นของก๊อปก็มีของไต้หวันก็มี แต่ของเรานี้แท้ Japan นะครับ แล้วก็ตรงนี้ตัวปุ่มเปิดปิดจะซ่อนอยู่ด้านข้างนะครับ ตรงนี้ ข้อดีคืออะไรรู้ไหมครับ safety ฮะ เวลาเราเปิดปิดนะฮะ โดยที่ว่าเราอยู่ด้านข้างนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะมากระแทกเรา ใช้รีโมทก็ได้นะครับ หรือจะใช้ปุ่มเปิดปิดจากด้านท้ายก็ได้นะครับ นี่ครับ engine เพิ่งติดนะฮะ เพิ่งกินน้ำมันเองหยดเดียว นี่นะครับ วันนี้ก็เป็นการ present สั้นๆนะฮะสำหรับรถยนต์ Toyota Alphard Best Seller เลยฮะอันนี้ และมาชมรถยนต์นะฮะตัวจริงได้ที่โชว์รูม TSL สาทรนะครับ ของเรานะฮะไม่ได้มีเฉพาะ Alphard นะครับ มี Honda Step Wagon มี Suzuki Jimny มี Porsche นู่นมีหลายรุ่นฮะ Import Car นะครับ ก็ถ้ายังไงก็แวะมาชมรถยนต์ได้ที่โชว์รูม TSL สาทรนะครับ พบกับผมป้องทรงพลได้นะครับ ที่เบอร์ติดต่อนะครับ 0816161149 ได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ